ถึงวันที่หนังจะลงโรงแล้วความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
โอ้โฮตื่นเต้นตื่นเต้นมากครับอืม
ตื่นเต้นมากค่ะรู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันผ่านไปไวมากเลยค่ะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้
ใช่
แต่ว่า เออมันนึกถึงแบบวันที่เราไปถ่ายนึกถึงเหมือนภาพทุกอย่างมัน flashback กลับมา
อืม ช่วงเวลาดีๆเนาะอืม
แล้วก็รู้สึกว่า ดีใจค่ะ
ภูมิใจภูมิใจ
อย่างใบปอเองค่ะ ก็แบบได้รับกระแสดีมากเลยในโซเชียลก็ชื่นชมว่าหนูน่ารักอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นไวรัลขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากที่เอ็นดูนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ยอดติดตาม
ยอดติดตามเพิ่มขึ้นขนาดไหนใบปอ
ยอด follow เพิ่ม
ค่ะ
ยอดติดตามเพิ่มขึ้นขนาดไหนในโซเชียล
โอ้ขึ้นมาเยอะเลยค่ะ
ตอนเห็นว่ามันตกใจไหมแบบเฮ้ยมันพุ่งขึ้นทุกวัน
หนูก็ไม่คิดว่ามันจะขึ้นเร็วขนาดนี้อะค่ะ แต่ก็ ดีใจค่ะ
ส่วนนี้ราคานี่นะคะ
คนนี้เป็นไงบ้างลูก
ใช้ได้ครับผมก็ดีครับผมก็เห็นคนตื่นเต้นกับหนังเราก็ดีใจครับผมเพราะว่าอย่างเราก็เป็นเรื่องแรกของเราทั้งคู่เลยแล้วเราก็ใส่เต็มมากๆครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบครับ
ใช้ได้
กับเรื่องนี้เราต้องใช้ความพยายามมากขนาดไหนตรงนี้กว่าจะมาเป็นตัวละครได้
โอ้โฮ มากเลยพี่คือพี่โต้งจะบอกว่าผมเป็นคนขี้เก๊กและในตัวละครหมากมันต้องเป็นคนแบบใสๆซื่อๆซึ่งพี่เขาก็เลยใช้วิธีให้ผมไปอยู่นครพนมกับแก๊งแบบเด็กอีสาน ครับผมก็ work ครับผมกลับมานี่ใสเลยครับใสกิ๊งเลยแต่หน้าไม่ใส <chuckles> อืม
เราใช้เวลาเวิร์กช็อปกับงานกับ
โอ้โฮ
ผลงานชิ้นนี้นานไหม
นานมากอืม
นานมากเลยค่ะคือด้วยความที่เราเป็นนักแสดงใหม่กันทั้งคู่ด้วย
อืม
มันต้องเวิร์กช็อปเรื่องการแสดงอยู่แล้ว แล้วเราก็ต้องมาเวิร์กช็อปเข้า character กันอีก
ใช่ครับอืม ก็เลยค่อนข้างหนักเลย
ณตอนนั้นคือเราแบบกังวลหรือกดดันยังไงบ้างคะ
คือด้วยความที่มันเป็น GDH แน่นอนว่าเรา
กดดันกันอยู่แล้วค่ะ
กดดันครับผมแต่ว่าคือ
เราก็อยากจะทำออกมาให้ดีที่สุด
ใช่ดีที่สุดแต่ว่าก็
อยากให้ภาพอะ
อืมอา
ช่วยกันพูดช่วยกันพูด
อยากให้แบบว่าภาพลักษณ์แรกของเราอะค่ะ
อืม อืม
มันออกมาให้ทุกคนเห็นแล้วก็
อืม
เป็นภาพลักษณ์ที่ดีที่ทุกคนจะจดจำไปอะค่ะ
อา
มีแอบร้องไห้ไหมคะหรือว่า
บ่อยครับโทรมาร้องไห้กับผมบ่อยเลยคนนี้อืม
ทำไมอ่ะ
เออทำไม
เขา
เออมันช่วงแรกๆอะค่ะหนูไม่หนูยังเล่นเป็น you กับ me ไม่ได้มันก็ท้ออะไรประมาณนั้น
อืม ครับ
แต่พอแบบ feedback นะตอนเนี้ยมันต่างจากตอนแรกที่เราแอบร้องไห้ทั้งกดดันมัน
อะไรสารพัดอย่างอะไรเงี้ย
คนละอย่างกันเลยไหม
ดีใจค่ะดีใจมากเลยจริงๆก็
อืม
อยากให้ทุกคนมาดูกันในจอใหญ่ค่ะ มันเราใส่สุดกันมากๆไม่ใช่แค่พวกหนูแต่ว่าทุกคน
สุดจริงๆ ทุกคนและ detail ในจอใหญ่จะแบบอื้อฮือดีมากๆครับ
เรียกว่าน้ำตาที่เสียไปคุ้มค่าเนาะพอได้เห็น
คุ้มที่สุดเลยค่ะ
ถ้าให้เปรียบว่าประสบการณ์ในครั้งนี้มันมีค่าสำหรับเราสองคนยังไงบ้างคะ
มากๆเลยครับก็ด้วยความที่เราเป็นนักแสดงใหม่อะคือ GDH มันคือที่สุดแล้วสำหรับเราทั้งคู่
อืม
และได้มาแบบได้รับโอกาสได้มาแสดงคือแบบโอ้โฮแบบเราไม่อยากทำให้ผู้ใหญ่ผิดหวังครับผม
มันเป็นประสบการณ์ที่หนูคิดว่าหนูจะหาจากที่อื่นไม่ได้แล้วอะ
อืม
สุดท้ายถ้าเกิดว่าผลงานชิ้นนี้มันทำให้เราพลิกชีวิตเลยเราเตรียมตัวตั้งรับกับมันยังไง
มีชื่อเสียงขึ้นมา
<laughs> คือหนูก็ไม่รู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไงนะคะแต่ก็นั่นแหละค่ะฝากทุกคนเอ็นดูด้วยค่ะ
อืม
คิด
ตอบแบบน่ารักอืม
มีแอบแบบแอบหวังไหมว่าแบบว่าเราจะเป็นดาวรุ่งอะเราก้าวมาถึงคำว่าดาวรุ่งแล้วแหละแต่ว่าหลังจากเนี้ยหนังเข้าฉายมันจะเป็นอีก
อืม
step หนึ่งของชีวิต
โอ้โห ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วกันค่ะ
โทนี่อะคะ
ของผมก็ดีครับผมดีครับ <chuckles> ดี
อาจจะเป็นแบบว่าพระเอกนางเอก
เออ
100 ล้าน200 ล้าน 300
โอ้
ร้านอะไรอย่างเงี้ย
ล้าน
ก็
สาธุ
อะสาธุด้วยสาธุด้วย ก็หวังว่าครับผมครับ
อยากสัมผัสคำนั้นไหมว่าแบบเป็นพระเอกนางเอก100 ล้าน 200 ล้าน300
100 ล้าน
ล้านบ้าง
ถ้าเป็นได้ก็จะดีใจมากๆเลยค่ะ
ใช่แต่จริงๆก็แค่อยากให้มาดูแล้วก็ enjoy นั่นแหละอืม
ใช่อยากให้ทุกคนแค่ มีคนชอบหนูก็ดีใจแล้วจริงๆ
ครับ
อย่างวันนี้ทุกคนแบบ ออกไปไหนมาไหนคนทักเราบ้างไหม
นักเราเริ่มทักเราหรือยัง
เออหนูยังไม่ค่อยมีเลยค่ะเพราะว่าไม่ค่อยได้ทำงานเอ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกไปไหนค่ะ
ไม่ค่อยได้ออกไปไหน
อาทำงานเยอะอืม
อย่างโทนี่เป็นไงบ้างลูกเวลาออกไปไหนมาไหน
แต่ผมนอนอยู่บ้านทุกวันครับยังไม่ได้ไปเจอใครเท่าไรครับอืม
ไม่ได้ ถ้าต่อไปถ้าเกิดเราเกิดโด่งดังขึ้นมาแล้วชีวิตเราต้องเปลี่ยนอ่ะมันต้องใช้ชีวิตท่ามกลางการจับตามองของผู้คนแบบ เดี๋ยวต้องรักเรายังไงกดดัน
กดดันไหมอะไร
ก็คงจะมีนิดหนึ่งครับแต่ว่าเราก็เป็นคนดีเหมือนเดิมก็ไม่น่ามีปัญหา
ยืนยันว่าเราเป็นคนดีอยู่แล้วเนาะไม่
ใช่
ต้องอะไรนะ
<chuckles>
อย่างใบปอเองจะแบบเป็นสายมูด้วยก่อนหน้านี้ที่เคยถามไปครั้งนี้มันมีการไปไหว้พระหรืออะไรยังไงเพิ่มเติมไหม
อืม อืม
มีค่ะมีอยู่แล้วค่ะ ก็ไปไหว้พ่อปู่คำชะโนดมาด้วยค่ะ
อืม
คำชะโนด
ไปด้วยกันไหม
ไปเมื่อไหร่
ไม่ครับไม่
ไม่ไปโอเค
อืม
เพิ่งไปมาเมื่อไม่กี่วันก่อนเองค่ะ
อืม
มันต้องพึ่งหน่อยเนาะทางใจ
เอาบุญมาเผื่อด้วยไงใช่ไหม
ใช่ใช่ทำบุญมาฝากแล้วเรียบร้อยค่ะ
ขออะไร ขออะไรบ้างคะ
ก็ขอให้หนังเรื่องนี้ได้ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านไปเลยค่ะ
โอ้โฮ
แต่ว่าถ้าได้ต้องกลับไปมูใหญ่เลยนะ
ต้องแบบ
ต้องขอไหม
ค่ะ
ไปขอไหม
ไปขอแล้ว
ไปขอพรมาแล้ว
ขอมาแล้วแล้วบนบานไหม ได้บนไหม
ก็มีนิดนึงค่ะ
ไป
จำได้ไหมใช่ว่าบนที่ไหนไปบ้าง
ก่อน หลายที่นะ
หลายที่ละ
เดี๋ยวไปแก้ไม่ทันนะ
อย่าง ปอเองแบบที่ผ่านมาแบบในการเล่นอะไรอย่างเงี้ยทั้งสอง character แบบคนความชื่นชมต่างๆมันเป็นพลังให้กับเรายังไงบ้างคะ
ก็หนูรู้สึกว่าสิ่งที่หนูเหนื่อยไปในทุกๆวันนะคะ ทุกครั้งที่แบบมันเศร้า ตรงนี้มันสามารถลบล้างตรงนั้นได้หมดเลยค่ะจริงๆแค่หนูรู้สึกว่า แค่ได้มาอยู่ตรงนี้มันก็คุ้มมากๆแล้วจริงๆ
อย่างเห็นของใบปอบอกว่าพรุ่งนี้มีคิวอีกไปนครพนม
อ๋อใช่ค่ะ
ไปรำหรืออะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
พรุ่งนี้เราก็จะมีไปกาล่าที่นครพนมกันค่ะแล้วก็หนูก็มีรำด้วย
ไปรำอะไรรำที่ไหน
เป็นรำที่หน้าพญาศรีสัตตนาคราชค่ะ
อันนี้เป็นการรำเป็นบนหรือเป็นขอพรหรืออะไรคะ
เป็นขอบรำถวายค่ะ
ขอรับถวาย เรียกว่าเป็นสิริมงคลให้กับหนังเนาะ
ค่ะ
อยากจะชวนโทนี่ไปบ้างไหมคะแฟน
เดี๋ยวนี้ไปเที่ยว
ไป
หน้า
วันนี้ไปด้วยไหม
ครับผมไปครับผมไปเชียร์ครับ
พรุ่งนี้โทนี่จะไป
อ๋อผมไปให้กำลังใจ
อ๋อไปด้วย
ไปเชียร์ครับ <chuckles>
โอเคอ่ะฝากหนังหน่อยค่ะ
อ่ะฝากผลงานของเราเลย
ดาวรุ่งดาวรุ่งทั้งสองคน ฝากติดตามหน่อย
ดาวรุ่ง
ดาวรุ่งอ่ะ
ฝากผลงานฝากผลงานของเรา
ค่ะก็ฝากภาพยนตร์เรื่องเธอกับฉันกับฉัน You and Me and Me ด้วยนะคะ เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพวกเราแล้วก็หลาย ๆ ฝ่ายเลยค่ะ ทุกคนใส่เต็มกันมาก ๆ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมาดูกันในจอใหญ่กันจริง ๆ
ครับ
อ่ะโทนี่ค่ะ
พูดไปหมดแล้วครับ แต่ก็
ไม่ เออ
อยากให้มาดูกันจริงๆครับผมเป็นเรื่องแรกแล้วก็โหดมากๆสำหรับพวกเราก็อยากให้เห็นความน่ารักความใสๆนะครับแล้วก็เห็นสถานที่นครพนมครับผมเป็นที่ที่สวยมากๆครับไปดูกันด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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 